สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับเป็นข่าวเศร้าอีกแล้วครับเมื่อคุณต้าเอสหรือเจ้าของบทซันช่ายที่ใครรู้จักกันดีในเรื่องรักใสๆหัวใจ 4 ดวง หรือเรื่อง F4 เนี่ยเสียชีวิตแล้วครับในวัย 48 ปี โดยเรื่องนี้มีการถ่ายทำออกมาเป็นหลายเวอร์ชั่นครับหลายประเทศแต่ว่าภาคที่มีเรียกได้ว่าชื่อเสียงมากที่สุดก็คือว่าภาคที่ทำที่ประเทศไต้หวันครับที่มีการฉายเนี่ยในช่วงปี 2001 โดยน้องสาวของคุณต้าเอสเนี่ยได้โพสต์ลงในข้อความครับว่าครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นครับในช่วงเทศกาลตรุษจีน แล้วก็สาเหตุของการเสียชีวิตของคุณต้าเอสเนี่ยเกิดจากภาวะปอดอักเสบอย่างรุนแรงที่เกิดจากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับ โดยน้องสาวเนี่ยโพสต์ไว้ว่าพี่สาวที่รักและใจดีของฉันต้องจากไปเพราะอาการแทรกซ้อนจากไข้หวัดใหญ่ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นน้องสาวของเธอ เราดูแลกันและกันมาตลอด ฉันจะจดจำและคิดถึงเธอเสมอไป สู่สุคตินะรักตลอดไป โดยมีรายงานข่าวระบุว่าคุณต้าเอสเนี่ยครับเคยมีประวัติตอนที่ให้กำเนิดลูกชายนะครับตอนคลอดลูกเนี่ยมีภาวะขาดออกซิเจนจนหัวใจหยุดเต้นเกือบเสียชีวิตบนเตียงผ่าตัดมาแล้วครับและสุดท้ายเนี่ยก็ออกจากโรงพยาบาลได้ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณต้าเอสและก็แฟนคลับด้วยครับแล้วอาการของโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างครับรุนแรงขนาดทำให้ปอดอักเสบและเสียชีวิตได้เลยเหรอการป้องกันและการรักษาต้องทำอย่างไร แล้วอาการของโรคปอดอักเสบจะเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้ครับโดยข้อมูลส่วนอื่นของคุณต้าเอสเนี่ยมีอย่างจำกัดครับหากใครมีประวัติเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้ก่อนอื่นเลยครับเรามารู้ว่าไข้หวัดใหญ่คืออะไรครับก็เป็นเชื้อไวรัสครับที่เรียกว่าอินฟลูเอนซ่าไวรัสเป็นโรคติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจอย่างเฉียบพลันโดยปกติไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมี 2 ชนิดครับก็คือว่าสายพันธุ์ A แล้วก็สายพันธุ์ B ที่คนรู้จักครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีสายพันธุ์ C อีกด้วย แต่ว่าความรุนแรงของสายพันธุ์ C เนี่ยรุนแรงน้อยมากครับแล้วก็ไม่มีความสำคัญในการแพร่ระบาดโดยไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดจากการติดเชื้อที่เยื่อบุทางเดินหายใจส่วนบนครับก็คือว่าจมูกและก็คอครับแต่ว่าในบางคนเนี่ยอาจจะรุนแรงครับลามไปถึงหลอดลมและก็ปอดได้ด้วยแล้วจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วสายพันธุ์ A กับสายพันธุ์ B เนี่ยความรุนแรงเนี่ยเหมือนกันไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยสายพันธุ์ A กับสายพันธุ์ B เนี่ยความรุนแรงเนี่ยมักจะไม่ค่อยแตกต่างกันครับความรุนแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับอายุ และก็โรคประจำตัวที่เป็น แต่ว่าเราพบว่าการกระจายของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เนี่ยจะกระจายได้เก่งกว่าครับแล้วก็รุนแรงได้มากกว่าสายพันธุ์ B หมายความว่าโอกาสที่จะแพร่กระจายไปทั่วประเทศเนี่ยหรือว่าแพร่กระจายไปทั่วโลกเนี่ยทำได้ง่ายกว่าสายพันธุ์ B หากใครพอจำได้นะครับช่วงของการระบาดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A H1N1 นะครับในช่วงปี 2009 ก็คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นี่แหละครับแต่ว่าตอนนั้นนะมีความรุนแรงอย่างมากเพราะว่ายาต้านไวรัสตอนนั้นนะยังไม่มีการรักษาแบบแพร่หลาย แล้วก็ส่วนการฉีดวัคซีนในช่วงนั้นนะครับ 2009 เนี่ยก็เข้าถึงได้ยากครับเพราะว่าเราจะฉีดให้เฉพาะกับกลุ่มเสี่ยงครับที่เป็นผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัวมากกว่า ส่วนสายพันธุ์ B เนี่ยส่วนใหญ่และการแพร่กระจายมักจะไม่รุนแรงแล้วก็รวดเร็วเท่าสายพันธุ์ A ครับมักจะอยู่กับพื้นที่อย่างจำกัดมากกว่า แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วความรุนแรงของโรคครับสายพันธุ์ A และสายพันธุ์ B เนี่ยมักจะเท่าๆกัน ตัวเชื้อโรคเนี่ยจะอยู่เป็นลักษณะละอองฝอยที่อยู่ในอากาศครับมาจากการไอจามของคนที่ป่วย เมื่อสูดดมหายใจเข้าไป เชื้อก็จะเริ่มเพิ่มจำนวนอยู่ที่เซลล์ทางเดินหายใจแล้วก็จะทำให้เกิดอาการป่วยหลังจากได้รับเชื้อไปประมาณสัก 18 ถึง 72 ชั่วโมงครับก็ประมาณ 1-3 วันนี่แหละครับระยะการติดต่ออันนี้ต้องรู้เลยนะครับสามารถแพร่กระจายเชื้อเนี่ยได้ตั้งแต่ 1 วันก่อนมีอาการครับอาการปกติดีเลยไม่มีอะไรเลยแต่สามารถแพร่กระจายเชื้อได้ครับแล้วก็สามารถจะแพร่กระจายเชื้อต่ออีกได้ประมาณ 3-5 วันหลังจากมีอาการแล้วครับส่วนในเด็กเนี่ยเราพบว่าอาจจะแพร่กระจายเชื้อได้นานกว่าครับถึงประมาณ 7 วันอันนี้ขีดเส้นใต้ไปเลยครับโดยเฉพาะเด็กแล้วก็คนวัยรุ่นเข้าไปทำงานเนี่ยบางคนเนี่ยอาการไม่มีเลยร่างกายแข็งแรงเนี่ยแต่สามารถแพร่กระจายเชื้อโรคให้กับคนในบ้านได้โดยเฉพาะเด็กเล็กหรือว่าคนสูงอายุที่มีโรคประจำตัวแล้วจะมีคนถามว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A กับสายพันธุ์ B เนี่ยอาการเหมือนกันไหมจริงๆต้องบอกเลยครับว่าอาการเหมือนกันเลยนะอาการชัดๆคือมีไข้สูงครับปวดศีรษะเจ็บคอบางคนน่าจะรู้นะครับมีอาการปวดเมื่อยตามตัวอย่างมากเลยครับมีอาการทางเดินหายใจร่วมด้วยได้ครับเช่นไอแห้งเจ็บคอหรือน้ำมูกอาการพวกนี้มักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับแล้วก็จะมีอาการอยู่อย่างนี้ครับประมาณ 6-10 วันต่อมาเป็นสิ่งที่ควรรู้แล้วอาการไข้หวัดธรรมดากับอาการไข้หวัดใหญ่เราสามารถที่จะแยกด้วยตัวเองได้ไหมจริงๆแล้วก็สามารถพอทำได้เพราะว่าถ้าเราสามารถพอแยกอาการได้ตัวเองเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีครับเพราะว่าถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยอันนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้มากกว่าไข้หวัดธรรมดาภาวะแทรกซ้อนก็เช่นมีเรื่องปอดบวมครับหรือปอดอักเสบแล้วก็อาจจะมีเรื่องหูชั้นกลางอักเสบนะครับเป็นไซนัสอักเสบได้หรือบางคนถ้าเป็นโรคหัวใจเนี่ยก็อาจทำให้อาการทางโรคหัวใจแย่ลงได้ครับข้อแตกต่างของไข้หวัดธรรมดากับไข้หวัดใหญ่ก็คือว่าถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาครับมักจะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามระคายคอได้เช่นกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการไข้เนี่ยมักจะไม่ค่อยสูงครับอาการปวดกล้ามเนื้อเนี่ยก็ไม่ค่อยมีถ้าเทียบจากไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมีอาการไข้สูงมากกว่าแล้วก็มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัวอย่างมากครับต่อมาครับอาการของโรคปอดบวมหรือปอดอักเสบเนี่ยจะมีอาการอย่างไรโรคปอดบวมหรือปอดอักเสบเนี่ยเกิดจากภาวะที่มีการติดเชื้อในปอดครับซึ่งอาจจะเป็นข้างเดียวก็ได้ครับหรือว่า2ข้างก็ได้มีภาวะที่ถุงลมในปอดอาจจะมีของเหลวหรือว่าของเสียเนี่ยคั่งสะสมอยู่ทำให้คนไข้ครับอาการอันนี้ต้องรู้เลยนะครับมีไข้สูงมากครับมีไอมากและก็หอบมากมีอาการเหนื่อยร่วมด้วยโดยเฉพาะคนสูงอายุครับหรือมีโรคประจำตัวเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นปอดบวมหรือปอดอักเสบได้ซึ่งหลังจากมีอาการพวกไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยหรือว่าไข้หวัดธรรมดาก็ได้นะครับประมาณ 3-4 วันเนี่ยหลังจากเริ่มปวดแล้วเนี่ยจะเริ่มมีอาการไอครับมีเสมหะแล้วก็มีหายใจหอบหืดนะครับเจ็บแน่นหน้าอกอ่อนเพลียอาการที่ผมบอกไปทั้งหมดไม่ใช่แสดงของอาการที่เป็นไข้หวัดธรรมดาแล้วอันนี้จะมีการอักเสบของปอดติดเชื้อร่วมด้วยและอันนี้ต้องขีดเส้นใต้ไปเลยนะครับโรคปอดอักเสบในผู้สูงอายุครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับให้ทุกคนรู้ไปเลยครับคือมีอาการซึมลงหรือสับสนและไม่จำเป็นต้องมีอาการของโรคปอดก็คือว่าแค่ซึมอย่างเดียวนะแล้วก็สับสนไม่จำเป็นต้องมีไข้หรืออาการไอมาก่อนเลยโดยกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มเสี่ยงอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงถึงชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วถ้าในบ้านใครเนี่ยมีคนสูงอายุแล้วอาการดูซึมๆลงนะครับไม่จำเป็นต้องไอจามน้ำมูกเนี่ยอันนี้ให้รีบไปโรงพยาบาลการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่จะมี2ฤดูครับก็คือฤดูฝนกับฤดูหนาวโดยการเก็บข้อมูลในปี 2566 ครับตั้งแต่มกราถึงธันวาคมเลยครับพบว่ามีคนป่วยโรคนี้ประมาณ 470,000 คน ทุกๆ 100,000 คนเนี่ยจะมีคนป่วยประมาณ 700 คนครับแล้วก็มีคนเสียชีวิตประมาณ 29 คน โดยพบว่าอัตราการป่วยที่สูงสุดครับคือกลุ่มเด็กเล็กและก็เด็กวัยเรียน ซึ่งเป็นเรื่องปกติเนื่องจากว่ามีการสัมผัสหรือว่าการเล่นกัน แล้วก็การป้องกันเนี่ยจะทำได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อนสูงที่สุด ก็คือกลุ่มผู้ป่วยสูงอายุที่มีอายุมากกว่า 65 ปี หรือว่าเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 5 ปี ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเช่น เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคปอด หอบหืดโรคตับโรคไตโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือคนที่เป็นมะเร็งครับได้รับยาเคมีบำบัดอยู่ รวมไปถึงยากดภูมิต่างๆครับพวกนี้มีภาวะเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบไซนัสอักเสบครับหูชั้นกลางอักเสบหรือว่าในบางคนเนี่ยเกิดระบบทางเดินหายใจล้มเหลวได้เช่นกันครับโดยการวินิจฉัยเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วครับปัจจุบันเนี่ยทำได้ง่ายมากเลยก็เหมือนการตรวจโควิดนี่แหละครับใช้ไม้พันสำลีป้ายไปที่โพรงจมูกแล้วก็ทำได้ง่ายใช้เวลารวดเร็วแค่ประมาณ1ชั่วโมงก็รู้ผลแล้วครับแล้วก็การรักษาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นการรักษาตามอาการมีไข้สูงก็กินยาลดไข้ถ้ากินไม่ได้จริงๆก็ต้องให้น้ำเกลือในบางคนเนี่ยอาจจะต้องให้ยาต้านไวรัสการได้รับยาต้านไวรัสเนี่ยภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากเริ่มมีอาการโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่ผมบอกไปจะส่งผลทำให้อาการของโรคไข้หวัดใหญ่หายได้เร็วขึ้นครับลดโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อนนะครับรวมถึงยังลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อให้คนอื่นด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนที่ผลิตจากเชื้อที่ตายแล้วมีความปลอดภัยครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงในการป้องกันไข้หวัดใหญ่แต่คนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วอันนี้ยังเป็นข้อที่เข้าใจผิดคิดว่าจะไม่ป่วยเลยเป็นไข้หวัดใหญ่เลยก็จริงๆแล้วก็มีโอกาสเป็นได้ครับแต่อาการเนี่ยเมื่อเป็นแล้วมักจะรุนแรงน้อยลงครับแล้วก็วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ครับไม่สามารถป้องกันไข้หวัดทั่วไปที่เกิดจากเชื้อตัวอื่นได้โดยวัคซีนไข้หวัดใหญ่แต่ละปีเนี่ยสายพันธุ์ที่ใช้ทำวัคซีนเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามความคาดหมายครับว่าปีนี้เชื้อจะมาเป็นสายพันธุ์อะไรโดยในประเทศไทยเนี่ยจะมีวัคซีน2สายพันธุ์ครับก็คือ3สายพันธุ์และก็4สายพันธุ์แต่ถ้าแนะนำครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฉีดเป็นแบบ4สายพันธุ์จะดีกว่าเพราะว่าจะป้องกันสายพันธุ์ A ได้2สายพันธุ์ครับแล้วก็สายพันธุ์ B ได้2สายพันธุ์แต่ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้วจะจบครับก็ต้องป้องกันตัวเองนะใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยสบู่ใช้เจลแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงแหล่งชุมชนเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้ป้องกัน 100% จริงๆแล้วเราสามารถป้องกันได้ประมาณ 60-70% หรือว่าหากป่วยแล้วเนี่ยอาการก็จะไม่รุนแรงเท่ากับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนซึ่งวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไปโดยฉีดปีละ 1 เข็มสามารถฉีดได้ตลอดปีครับแต่จะแนะนำว่าให้ฉีดตอนที่ช่วงเริ่มเข้าฤดูฝนครับก็คือช่วงมีนาถึงพฤษภาหรือเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวครับตุลาถึงพฤศจิกายนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงครับอันนี้แนะนำว่าควรฉีดเลยส่วนในรายที่เป็นเด็กอายุน้อยกว่า 9 ปีในการฉีดครั้งแรกเนี่ยต้องฉีดทั้งหมด 2 เข็มครับห่างกัน 1 เดือนหลังจากนั้นแล้วครับก็ให้มีการฉีดกระตุ้นทุก 1 ปีปีละ 1 เข็มซึ่งวัคซีนตัวนี้ครับมีความปลอดภัยในผู้หญิงตั้งครรภ์นะสามารถให้นมบุตรได้ปกติเลยแต่ว่าในผู้หญิงเนี่ยเราจะแนะนำว่าให้ฉีดตั้งแต่ อายุครรภ์เนี่ยที่ 4 เดือนขึ้นไปแล้วครับ โดยฉีดไปแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันจะไม่ขึ้นทันที ต้องใช้เวลาประมาณ 7-14 วันทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ในแต่ละปี แล้วก็จะมีคำถามนะครับ เอ๊ะแล้วใครฉีดไม่ได้ จะมีกลุ่มที่ไม่ควรฉีดวัคซีนในเด็กที่อายุน้อยกว่า 6 เดือน หรือว่าคนที่มีประวัติแพ้ไข่ไก่อย่างรุนแรง เพราะว่าวัคซีนเนี่ยผลิตมาจากในไข่ไก่ หรือว่าคนที่เคยฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และในมีอาการแพ้แบบรุนแรง ในกรณีหากมีไข้หรือเจ็บป่วยแบบเฉียบพลันนะครับ มีโรคประจำตัวกำเริบ ควบคุมยังได้ไม่ดีเนี่ยก็ควรเลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อน เดี๋ยวผมขอสรุปเกี่ยวกับการทำคลิปนี้ครับ ข้อที่ 1 การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปี สามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไป โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงจะช่วยลดความรุนแรงของโรคและแนะนำว่าให้ฉีดกระตุ้นทุกปีครับ ข้อที่ 2 เป็นการดูแลเรื่องการป้องกันโรคทั่วๆไปครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับหลีกเลี่ยงสถานที่คนแออัดไม่คลุกคลีหรือนอนร่วมกับคนที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ ข้อที่ 3 หากมีอาการผิดปกติไปมีไข้สูงไอมากหอบเหนื่อย โดยเฉพาะคนสูงอายุครับหรือว่าเด็กเล็กเนี่ยหากมีแค่อาการซึมลงเนี่ยอันนี้ก็แนะนำว่ารีบไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่สุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับโดยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งหากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลยวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ